สีชมพู นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นห้างที่ อิตาลี มันจะอยู่ติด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 กัน นะคะ เดี๋ยวหลงคณะ โอ้ยทั้งฝนตก แต่ในห้างเขาเปิดฮีเตอร์มันจะ อุ่น พอเราอยู่ข้างนอกมันก็หนาว ไป อะไรพ่อ
นี่ศิลปะเขา
เมืองนี้เขาเป็นเมืองศิลปะ แต่มันก็เลอะเทอะ เมืองนี้เป็นเมืองของดาวินชี ดาวินชี นะคะ เมืองแฟชั่น เราจะข้ามไปไหมล่ะ พ่อมา ดิสตรอ มีแต่เสื้อผ้าฝรั่งเขาแต่งตัวดูดีนะคะ ใส่เสื้อ น่ารักอ่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ แม้กระทั่งคนแก่ ก็ดูดี นะคะ
อืม
ใครเขาชอบล่ะ
อากาศแบบนี้มันอากาศ
เหมือนจะเป็นไข้
มัน พายุเขาบ้านเฮาซั่น
ที่สวิตอ่ะโอเค ถ้า
อืม
มาเหมือนอยู่ที่สวิตอ่ะ
อันนั้นมันไม่ตกแต่ว่ามันไม่มีแดด
แฮปปี้ โอ้ยเหม็นบุหรี่แม่เหม็นบุหรี่มาก
เออ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนก็ไม่ก็ไม่หนาวเกินไปไง
มันอยู่สบาย
โอ้ดี
สวิตเซอร์แลนด์อากาศดี
ทั้งด้าน สุขภาพแต่เสียอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องห้องน้ำนี่ กับเรื่องน้ำดื่มนี่
เขาถือว่าอยู่ไหนก็ดื่มได้
แต่ว่าน้ำของประเทศนี้เพราะว่าน้ำสวิตแท้ๆประเทศสองประเทศนี่ แต่ของอิตาลีนี่ยังจืดอยู่
อะไรนะเขาเรียกแร่ธาตุในดินเขามันเยอะ อันนี้โรสโต
ก็พอที่ได้ถึงเรื่องนะ100 700-800
อะไรพ่อ
ที่ไม่เสีย
อะไรนะ
ไอ้ที่แม่พ่อให้แม่ใส่อยู่8,000 กว่านั้นมันจะกรอบมันอย่างเป็น
ไก่ซื้อให้แม่ซื้อให้
คนละอัน
แม่ซื้อให้
อันนี้ที่ซื้อให้อยู่ในหมวกที่
19,900อันนั้นแม่ซื้อให้
คนละอันบ่ได้เอามา
เหรอ เอา เอกลักษณ์ของเขา อันนี้บอสนะคะ เรายังอยู่ที่อิตาลี ฝนก็ตกพรำๆ เราจะข้ามไปไหนลูก อ่ะเขาพาขาวเราก็ข้าม ยังมีเวลาอยู่ โอ้ยผู้ขาสิเป็นหวัดวะเนาะพี่น้อง